120
อ่า ขอบคุณจ้า ถึงกี่โมงวะ ถึงตอน9:15ครับผมก็ไม่นานนะ
เก้าเฮียแปด
8เหรอ เครียดนาฬิกาผมตั้งเร็วไป สัตว์8 โมงเสียงไงขาว นี
เฮ้ย
่รับแขก
ชื่อข่าวเหรอ
ฮะไม่รู้สีขาวก็เรียกขาวไว้ก่อนนี้
ชื่อข่าว
<laughs> ไปกัดเลยกัดมันคนไม่ดี เดี๋ยวไปดูนะว่า รู้สึกว่าที่นี่เนี่ยเขาจะมี2โซนนะครับก็จะมีเป็นบ้านด้วยนะครับ เป็นโฮมสเตย์นะแล้วก็มีตรงที่ไว้กางจุดแคมป์จุดเต็นท์ด้วยนะครับผมก็แล้วแต่เลือกนะฮะแต่เขาบอกว่าจุดเต็นท์เนี่ยมีทีเด็ดเดี๋ยวไปดูว่าทีเด็ดมีอะไรแต่นี่ตั้งแต่ทางเข้ามาเนี่ยนะครับ ดูบรรยากาศรอบๆมันก่อนละกันผมบอกเลยว่าคุณจะเข้าใจว่าทำไมที่เนี่ยกองถ่ายมาถ่ายกันบ่อยครับ สวยมากๆครับ
เห็นไอ้หน้าปกเดอะก็อตซีรีส์ป่ะกูว่าแจ็คเก็ตอย่างเงี้ย
เออ เออ
ทำไม
ไปดูห้องนอนไป คุณอะไปดูข้างบนเดี๋ยวผมจะนอนเนี่ย
กูก็นึกว่าไปด้วย
เฮ้ยมันสบายมันได้เหรอเฮ้ยมันได้จริงนะไอ้ตอนมันได้จริงนะ ไอ้ตอมลองมานอนตอมลองมานอน
ไม่เอา
ลองมานอนมึงลองมานอนดูมาดูกูถืออ่ะ
ไม่เชื่อกันแล้ว
เดี๋ยวเราเอากูตกแน่เลยนะแบบนี้
นอนนอน
เชื่อเลย
อ่ะเห็นปะ เห็นปะอ่ะเอ๊ะ
กลัวกูไปเต้ อะไรวะเนี่ย
ไอ้บ้านนอกว่ะดูนอนอย่างงี้ไม่ชินด้วยแวน คนจริงเนี่ย
คนจริงก่อนอื่นก็ต้องปลดเปลื้อง
ถนัดนะ ถนัดนะคุณเนี่ยปกติอะไรเงี้ยถนัดเลยแหละเนี่ย
สบายแล้วนี่มันต้องอย่างนี้
เออ
นี่
เฮ้ยไอ้เหี้ยแวน
บุ๊ก insert ด้วยนะ
ได้หรอแวน เฮ้ยดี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 แวนแวน
บุ๊ก insert พวกนู้นด้วย
ไปไปไอ้สัตว์มา แหม
คุณอะเอาสักมุกไหมเอาสักมุกไหม
สักมุกหนึ่ง
เอาแบบมุกเนี่ย กำลังเพลินเพลิน
โอ้แห้งอ่ะแผ่วมากเลยอ่ะ มุกแผ่วมากครับคุณแวน
เจ็บฟรี
แล้วเมื่อกี้เจ็บตัวด้วยนะ
แผ่ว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 ปะขึ้นนะพอ Welcome สู่ปันนาบุรี รีสอร์ทอย่างเป็นทางการนะครับผมนี่เมื่อกี้ก็ระหว่างทางเห็นกันแล้วนะครับในการเดินทางไม่มีอะไรมากครับเส้น กรุงเทพมาตัวปากช่องเนี่ยอยู่ประมาณ3ชั่วโมงนะครับเต็มที่3ชั่วโมงครึ่งแหละประมาณนี้นะครับซึ่งถนนเนี่ยก็จะวิ่งยาวๆอยู่แล้วนะครับคนขับรถค่อนข้างจะชอบกันนะครับเดี๋ยวผมเล่าความรู้สึกของ first แรกที่ผมเข้ามาที่นี่แล้วกันนะครับค่อนข้างใหญ่กว่าที่ผมคิดนะเพราะตอนแรกที่ผมดูที่รูปเนี่ยก็จะเข้าใจว่าเป็นรีสอร์ทย่อมๆประมาณหนึ่งแต่พอมาถึงจริงๆเนี่ยโอ้โหค่อนข้างกว้างเลยนะครับด้วยตัวของ area ของพื้นที่ของเขานะครับเหมือนเขาพยายามสร้างให้มันใกล้ธรรมชาติที่สุดอะแม้กระทั่งตัวบ้านตัวโฮมสเตย์ครับมันก็ยังเป็นแบบเป็นไม้เป็นอะไรเป็นแคร่เป็นอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ตัวน้ำตกเนี่ยเสียงน้ำตกเนี่ยจะดัง ดังได้ยินเกือบทุกโฮมสเตย์เลยทุกหลังเลยนะครับก็จะให้ความธรรมชาติมากๆเมื่อกี้อย่างมีแขกพักอยู่นะครับเขาก็มานั่งชิลที่ริมระเบียงสบายๆเลยนะครับแล้วก็มีร้านกาแฟด้วยนะครับที่นี่มีที่นวดสปานู่นนี่นั่นมีครบเลยทีเดียวนะครับก็เดี๋ยวพาไปดูแล้วกันครับว่านี่ผมให้ดูภายนอกแล้วเดี๋ยวไปดูภายในกันดีกว่าว่าตัวบ้านที่พักเนี่ยที่หลับที่นอนเนี่ยเป็นยังไงนะครับบรรยากาศห้องแต่ละห้องรู้สึกว่าบ้านเนี่ยมีหลายไซส์ด้วยนะครับเดี๋ยวพาไปดูทุกหลังเลยนะครับผมไปดูนะฮะ กาแฟปะกินนะ
เอาชงเลย
เอาโอวัลติน
ได้เดี๋ยวผมชงให้ มีกาแฟจะกินโอวัลตินกีโอวัลตินจะกินเนสกาแฟ สวัสดีครับอันนี้ผมชงได้เลยใช่ไหมครับ ครับ อันนี้เขาบ่มไว้ประมาณ4
ผมเอา
ปีแล้วนะกาแฟถ้วยเนี้ย
ผมขอเอา
โอวัลตินหยอก
ผมขอ
หยอกหยอก
บุ๊กขออาราบัสต้า
อาราบาซ่าด้วย
ใช่ขอเป็นแบบก็เม็ดกาแฟขี้มด ขอแบบสุกเกียมปานกลาง
มามึงมาทำเนี่ยไอ้สัส อย่างที่ผมบอกนะเป็นไม้เห็นไหมเป็นไม้นะครับแล้วก็จะเป็นเหมือน
มันเป็นดินเพื่อนมันเป็นแบบ สไตล์อินเดีย
อ๋อ
ก็คือเขาถ้าอินเดียก็คือ
นี่ก็คือสไตล์อินเดีย
ที่อินเดียเขาจะแบบใช้ดินในการทางบ้าน
สไตล์อินเดียแน่นอนงั้นเข้าดูที่บ้านในบ้านเดี๋ยวนะ ป้าบให้
อ่า
อ่ะฮะมาดูครับมันน่ารักดีนะเวลามาอยู่กับเพื่อนๆอ่ะดูครับเนี่ยมันจะนอนได้ผมคิดว่าน่าจะต่อแบบสมมติมาเยอะกว่านี้ก็จะแบบ ขอเบาะเพิ่มได้ด้วยแล้วก็มีนี่มีหลังคาใต้หลังคาน่ารักน่ารักกรุบกริบค่อนข้างเย็นตลอดเวลาเย็นเลยเพราะสังเกตทำไมไม่มีแอร์นะครับผมบอกก่อนเลยว่าไม่มีแอร์ไม่ต้องมีมันก็เย็นครับเพราะว่ามันใกล้แม่น้ำนะครับใกล้ลำธารนะครับ อากาศเย็นผม confirm นะครับเรื่องความเย็น โคตรเหี้ยเลย โอ้โหหายเหงาเลยดอกหายเหงาเลยไอ้เหี้ย ผมสังเกตนะครับบ้านโฮมสเตย์แต่ละหลังเนี่ยเขามีธีมนะอย่างนี้เห็นนะบาหลีฮะ ส่วนหลังเนี้ย นะครับก็จะเป็น Japan นะครับอย่างเมื่อกี้อ่ะอินเดีย
นี่มันมีหลาย feel เลยอ่ะบุ๊ก
ใช่ครับ ขาดอยู่ feel เดียว
feel ไหนอะ
feel แฟนครับ
ปล่อยมาเนี่ย
การเล่น
ปล่อยมาเนี่ย
อะไรนะ อีไตครับ เอาละฮะ ดูพวกมึงทำกับกูนะที่ตั้งเยอะแยะนะครับผมให้กูมาพูดตรงนี้ทำไมมึงให้กูมาพูดตรงนี้ทำไมก็ได้ครับอย่างที่เห็นนะครับก็คือ ทางรีสอร์ทที่เนี่ยมีต้นไม้หลายๆพันเยอะมากๆนะครับตรงเนี้ยจุดหนึ่งก็ได้ภาพแล้ว นะครับแล้วมันมีให้คุณเลือกเยอะมากจริงนะครับสำหรับที่นี่นะครับก็ลองมาดูกันนะครับ ใครชอบต้นไหนเลือกเลยจองเลยนะฮะหลายที่มากๆครับพอได้ยังตรงนี้กูพอได้ยัง
จอง เฮ้ยขออีกนิดนึง
ให้กูทำอะไร
พอขอแบบมุดแล้วก็โผล่มา
ไอ้กูมุด
โผล่มาโผล่มา
อ่ะนี่ ลงไปพี่อโพขึ้นแทงไปมาเลยเออ
เพื่อ
บุ๊กทำอะไรอ่ะ
เดี๋ยวกูจะทำให้รู้ว่าแบบช่างภาพที่เก่งจริงๆเขาเป็นยังไง
โอ้โห
นะแล้วก็เดี๋ยวทุกคนมาเข้าคอร์สนะมาเข้าคอร์สฝึกฝีมือเพิ่ม เอาละครับตอนนี้เราก็อยู่ในจุดที่เขาเรียกว่าอะไรพี่ปุ๋ยห้องอาหารรวมป่ะพี่ห้องโถงอาหารใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ส่วนของแบบทานอาหารนั่งทานอาหารกัน
เวลาแขกมาเป็นครอบครัวอะไรอย่างนี้นะครับก็มานั่งตรงนี้ได้บรรยากาศดีนะครับเย็นๆนะครับทีนี้เนี่ยพี่ปุ๋ยเคยมาแล้วนะครับพี่ปุ๋ยมีอยู่2เมนูเด่นๆที่พี่ปุ๋ยชอบนะครับก็คือ พะแนงเนื้อ
พะแนงเนื้อใช่
อันนี้เด็ดจริงนะครับดูสีหน้าตาแบบได้เลย อันนี้ถึงผมว่า
อันนี้พริกแกงของที่นี่ด้วยนะไม่ใช่พริกแกงตลาดของกรุงเทพใช่
พริกแกงทำเองด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาสั่งอาหารเนี่ยต้องให้เวลาเขาด้วยนะครับอันนี้บอกก่อนว่าจะไม่ได้แบบปุ๊บปั๊บนะเพราะว่าเขาโขลกพริกใหม่เลยอะครับแล้วก็อันนี้อีกอันนึงที่พี่ปุ๋ยแนะนำเลยนะครับก็คือ
ผัดหมี่โคราช
ผัดหมี่โคราชมาถึงโคราชเราก็ต้องกินแบบผัดหมี่โคราชใช่ไหมนะดูมาเป็นชามใหญ่เลยครับอย่างดีเลยนะครับแล้วก็ผมก็มีสั่งเพิ่มเติมนิดหน่อยนะครับต้มข่าไก่นะครับแล้วก็เป็น
แกงป่าแกงป่าเนื้อ
เคี้ยวแกงป่าเนื้อนะครับเดี๋ยวมาลองทานกันดีกว่านะครับก่อนอื่นเนี่ยผมอยากบอกว่าอาหารที่นี่เนี่ยราคาไม่แพงเลยนะแต่ละคนเนี่ยนะครับเช่นเนี่ยฮะ ราคามาตรฐานอย่างกับข้าวเนี่ยก็ประมาณ120 130นะครับ
ถูกมากครับ
ราคา เท่าๆร้านอาหารทั่วไป
อย่างข้าวผัดจานใหญ่เนี่ย200คือใหญ่กว่านี้นะข้าวผัดอ่ะ
เนี่ยฮะ
อันนี้เส้นหมูกระทะ
อันนี้เป็นแล้วก็มีหมูกระทะด้วยกลางคืนไว้จอยกันได้อีกนะครับ
มีหมูกระทะด้วย ชุดละ 300ถูกมาก
โอ้ยเหี้ย
ดอกกุหลาบแดงนี้เพื่อเธอ
แวนปีนต้นไม้แล้วแวนปีนต้นไม้แล้วกระโดดลงมา จังหวะแบบจังหวะยังไงพี่ปุ๋ยบอกเทพว่ะพี่ค่ะ ว่ายน้ำไปเจอต้นไม้ว่ายน้ำกัน แม่ไปไหน
ทาซาน
เอาละครับวันนี้โชคดีครับผมว่าวันนี้เจอพี่หมูด้วยนะครับพี่หมูอยู่ที่นี่ด้วยก็เลยสนใจเพราะว่าตั้งแต่เข้ามาเนี่ยเซอร์ไพรส์หลายๆจุดเหมือนกัน
อ่า ใช่
ก่อนอื่นเนี่ยพี่หมูเป็นพี่ชายของพี่ปุ๋ยด้วย
ใช่เป็นรุ่นพี่ที่เคยทำงานด้วยกันครับที่
อ๋อ
production house Phenomena นานแล้ว
อ๋อคือเจอกันที่
เมื่อก่อนพี่หมูเป็น art director
อ๋อจริงๆพี่เป็นคนกรุงเทพอะดิ
ใช่
แล้วทำไมพี่มาเปิดที่เนี่ย
คืออยากเป็นคนต่างจังหวัด
<laughs> เอ้ยจริงๆนะจริงๆสาย
แปลกไหม แปลกไหม
มีแต่คนต่างจังหวัดอยากเข้ากรุงเทพเนาะ
เออ เออ
อืมพี่เป็นคนกรุงเทพที่
ครับ
ใฝ่ฝันอยากเป็นคนต่างจังหวัด
อืม
เพราะกรุงเทพมัน ทุกอย่างมัน
วุ่นวายนะพี่เนาะ
วุ่นวายอากาศก็แย่
พี่หมูอยู่กรุงเทพมาตลอดใช่ไหมพี่
ใช่เกิดกรุงเทพเลย
อ๋อเกิดกรุงเทพอยู่กรุงเทพแล้วพี่มาเป็นคนต่างจังหวัดมากี่ปีละ
อืม 15 ปีละ
15 ปี
อืม
15 ปีนี่อย่าบอกว่าหมายความว่าที่นี่สร้างมา15 ปีแล้ว
ใช่
15 ปีแล้วเหรอเนี่ย
จากที่เปล่า15 ปีอืม
จากที่เปล่า
โอ้ area พี่ซื้อพื้นที่เยอะมากเลยตอนแรกมาใหญ่อย่างนี้เลยปะ
2 ไร่
2 ไร่
ไม่ใหญ่นะพี่ถือว่าไม่ใหญ่
แต่ดูเหมือนไม่ใช่ 2 ไร่นะ
มันก็จะมันดู ไม่
นะ
ดู <laughs> อ่าใช่
แกจัดมีสัดส่วนด้วยแหละมีซอกมีซอยทุกมุม
ไม่หรอกเพราะว่า
ใช่
อ่า
มันไม่มีรั้วด้านนู้นไง
อ่า
อ๋อ
ใช่ป่ะเราติดน้ำทำให้ทางนู้นมันเป็นวิวของเรา
อ่าครับ
อ๋อ
มันเลยดูใหญ่
เพราะว่าอย่างผมอย่างเงี้ยผมก็ทำงาน production เหมือนกันนะพี่หมู
อืม
คือเราเห็นเลยว่าโลที่เนี่ยแม่งโคตรเหมาะกับถ่ายทำ production เลยแม่งได้ทุกจุดจริงๆอ่ะ
ใช่
ใช่ไหมอันนี้พี่หมูตั้งใจให้เป็นอย่างนั้นด้วยไหม
จริงๆก็ทำตามที่เราชอบแหละ
อืมทำตาม
อ๋อ
ตั้งใจให้เป็นบ้านเราด้วยซ้ำคือไม่ได้
ความชอบ
อืม
คิดว่ามันจะเป็นรีสอร์ทด้วยนะ
ครับก็เลยมาทำตรงนี้15
เออ
ปี
ใช่ ทำให้เป็นบ้านอย่างที่เราชอบแหละเพราะว่าแต่ก่อนชอบเที่ยว อารมณ์เนี้ยเที่ยวปายเที่ยวเชียงคาน
อ๋อครับ
อ๋อ
มันก็จะซึมซับอะไรพวกนี้เข้ามา
อืมครับ อืม
ชอบอยู่กับชนบท กับแฟนเหมือนกันเลย
อืม
backpack เที่ยวนู่นเที่ยวนี่นอนง่ายๆกินง่ายๆ พอมีโอกาสสร้างมันก็เลยออกมา feel นี้
อ๋อครับ
ก็คือง่ายๆบ้านๆเลย
ถ้าอย่างนี้ภาษาแบบเขาเรียกกันเขาเรียกว่าแนวอะไรพี่สไตล์
tropical เข้าผสมมั่วๆไปหลายชาติเลย
อืม
เจออะไรก็มาใส่ทำเองออกแบบ
เออ
นี่
เองกันเองหมด
นี่พวก art di เป็นอย่างนี้ทุกคนเลยป่ะครับเนี่ยพี่ปุ๋ยก็ทำออฟฟิศเป็น <laughs> นี่เหมือนกัน
ไม่ รู้สึ กจะเป็นคนเดียวนะ <laughs> ที่เห็นนะหมูเป็นอาร์ตรุ่นใหญ่แล้วก็เป็นผู้กำกับ
เออ ส่วนใหญ่ลูกค้าเป็นคนกรุงเทพป่ะพี่หมู
ส่วนใหญ่ใช่ก็เป็นเนี่ยแหละในวงการนั่นแหละพวกทีม
อ๋อ
art แผนก art
อ๋อส่วนใหญ่ก็คน production เนี่ยแหละก็มา
ไม่ใช่ส่วนใหญ่จะ
จอยๆกัน
feel เนี้ยเด็กเรียนศิลปะบางทีก็มาจากที่อื่นไม่เคยรู้จักกันแต่ feel เดียวกัน
อืม
มาถึงก็ชอบก็เป็นแขกประจำ
อืมดี
แล้วก็มาแล้วก็มาซ้ำมาแล้วมาอีกมาแล้วมาอีก
ใช่ ถ้าคนมันไม่ชอบนะมาถึงมันยี่แล้วก็กลับเลย
ใช่ใช่
คือไม่เดินลงไปดูเลยว่าเอ้ยมีลำธารนะ
ฮะ
ครับ
ถามว่ามีแอปป่ะ ไม่มีสตาร์ทรถกลับเลย
เออ
นะคนรักธรรมชาติจริงมันจะเข้าใจ
วันนี้เรามากัน8 โมงเราก็เล่นกันเกือบครบเหมือนกันนะพี่น้ำเนิ้มลงครบถ้วนหมดแล้วก็อีกอย่างหนึ่งอ่ะปกติผมก็ไม่ค่อยลงเล่นนะคือผมชอบน้ำธรรมชาติแหละเต็มที่แช่ขาแต่ผมไม่ค่อยกล้าลงไปอย่างนั้นหรอกเพราะว่าล่าสุดที่ไปถ่ายแก่งกระจานนะพี่หิน
อืม
อืม
ตำเท้าตำอะไรแต่เมื่อกี้อะลองลงดูวะ
อืม
ปูกระสอบอย่างดีเลยนะข้างล่างอ่ะอันนี้คือพี่หมูก็เป็นคนจัดการตรงนี้ด้วย
ใช่ใช่
ก็
โห
ทำฝายเองก็ให้ลูกน้องคนงานทำ
เด็กอ่ะก็เล่นได้
เด็กเล่นได้
เวลาเด็กลงไปเหยียบอะไรอย่างเงี้ย
ก็ลูกๆก็เล่นอยู่
อันนี้ปลอดภัยแล้วก็ไม่ต้องกลัวหินกลัวอะไรเลยสบายๆเลยน้ำเย็นเจี๊ยบ
อืม
นี่หน้าฝนน้ำเลยขุ่นปกติมันใสใสเห็นพื้นเลยนะ
ฮะ
อ๋อปกติคือใสเลยใช่
ใส
ใช่ใช่ตอนที่พี่มาน้ำก็ใส
ไหมพี่
เขียวมรกตแล้วมองเห็นพื้น
ช่วงหน้าฝนอะไรเงี้ยน้ำป่ามันจะลง
15 ปีค่อยๆสร้างค่อยๆสร้างมันเรื่อยๆนะพี่นะตอนนี้กี่ห้องแล้วนะพี่
10ห้องเต็มแล้ว
10 ห้อง
กลาง 10ห้องเต็มพื้นที่
กำลังสวยแล้ว
แล้วก็ยังสร้างอยู่เรื่อยๆ
แปลว่า
ไม่ได้สร้างแล้ว
ใครมานี่น่าต้องจองก่อนอะไรด้วยป่ะพี่
ใช่ถ้าไม่ติดวิกฤตโควิดนี่ก็เต็มเต็ม
<laughs> อืมเต็มทุกวัน
อ๋อปกติ
เต็มเกือบ
แทบทุกวัน
คือ
ตลอดนะ
ถ้าเหตุการณ์สถานการณ์ปกตินี่คือบอกเลยว่าเอียดนะครับแน่นอนครับเดี๋ยวทางเราทิ้ง
ใช่
contact ไว้ให้อยู่แล้วสำหรับคนที่อยากมาลองประสบการณ์ที่นี่เนาะ
ก็เชิญชวนคนที่คิดว่าชอบเหมือนผมคอเดียวกันนะ ชอบธรรมชาตินะไม่ได้ติดสบายชอบศิลปะ
ชอบศิลปะ นะฮะ
ยืนยันว่าต้องชอบธรรมชาติจริงๆด้วยนะแล้วก็
อืม
ศิลปะ
ศิลปะนะครับเพราะว่าที่นี่พยายามที่ให้ใกล้ชิดธรรมชาติที่สุด
คือบอกตรงๆ
เป็นที่ที่มานั่งวาดรูปก็ได้
ไม่มีสิ่งอำนวยความสะดวก
ครับ
มากมายเกินไปแต่
ใช่ จริงๆถ้าสายแคมป์สายธรรมชาติรู้กันอยู่แล้วคือถ้ามีอะไรเยอะๆเราก็ไม่ชอบเหมือนกันนะฮะต้องเชื่อ feel นี้
อืมใช่พอผมก็เป็น ใช่ เออนั่นแหละคนสายแคมป์ก็จะชอบ
ใช่ฮะ
สายศิลปะสายแคมป์
คือ ครับ
แล้วก็วันนี้เสียดายฝนมันตกเลยไม่ได้ไปจุดปักแคมป์ที่นี่มีแคมป์ด้วยสามารถเอา
อืม
กางเต็นท์
แคมป์มากางได้
หน้าหนาวมี
หน้าหนาวมี
หน้าหนาวมีอ๋อหน้าหนาวมีให้ด้วย
หน้าหนาวเราจะถางที่ให้กางเต็นท์ แต่ตอนนี้ฝนหน้าฝนไม่มีครับว่า
ครับ
เละ
อันตรายด้วยนะพี่นะมาลงมาเอาละครับยังไงก็ฝากด้วยนะครับปันนาบุรี
เละเทะครับ
รีสอร์ทนะครับมาเจอพี่หมูทักทายได้เลย say hi นะยิ่งสาย production ถามความรู้ได้เลยคนนี้เก๋าจริง
อืม
ครับ <laughs> ผมขอบคุณพี่หมูมากพี่
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับขอบคุณ
ครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับพี่หมูครับ
เดี๋ยวตอนเช้าผมก็เที่ยวเล่นต่อนะพี่นะ
สวัสดีครับ โอเคตามสบาย
แต่คืนนี้ก็ขออนุญาตนะพี่นะ <laughs>
เต็มที่ครับ อันนี้
น้ำแร่บริสุทธิ์น้ำแร่บริสุทธิ์
น้ำแร่โอเค